สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่านะครับกับคลิปดวงรายสัปดาห์นะครับตรวจดวงรายสัปดาห์กับผม อาจารย์หนุ่ม นะครับได้ที่นี่ YouTube Friendly Channel นะครับ ของวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 นะครับดวงใครนะครับคือ คลิปนี้นะครับจะมีผลคือจะพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 6 นะครับวันที่ 6 เดือนสิงหา นะครับ30 ถึง 6 สิงหา นะครับ ดวงท่านจะเป็นอย่างไรจะดีหรือร้าย จะ แก้ไขอย่างไรนะครับ ก็ติดตามชมผ่านทางคลิปนี้ นะครับคลิปนี้ทำมาเป็นเพื่อเขาเรียกว่าเป็นธรรมทานนะครับ คุณดูคุณไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับเพราะฉะนั้น กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดไลค์ถูกใจนะครับกดแชร์ได้กด Subscribe ได้นะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างสูง แต่ท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่า นะครับก็สามารถที่จะตรวจดวงชะตากันได้ที่เบอร์นี้นะครับ 089-7756242 นะครับสำนักงานออฟฟิศผมอยู่ที่ตั้งหัวเสงฝั่งธนบุรีนะครับตั้งหัวเสงธนบุรี นะครับ อยู่แถวไหนล่ะก็อยู่แถวถนนสิรินธรนะครับเลยแยกบางพลัดมานิดเดียวนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายจนถึง2 ทุ่มนะครับเที่ยงถึง2 ทุ่มนะฮะ สามารถที่จะโทรมานัดกันได้นะครับดูไพ่ยิปซี299ดูดวงประจำปีนะครับก็เรียกว่าผมจะ สวดบูชาดวงให้1 ปีเต็มๆนะครับ ก็ดูอยู่ที่500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่ผ่านไปผ่านมาทางตั้งหัวเสียงนี้ หรือถ้าคุณมี Facebook ถ้าคุณจะดูผ่าน Facebook ค่าบริการ500 บาททุกศาสตร์ครับ ค่าบริการ500 บาททุกศาสตร์ นะครับสวดบูชาดวงให้1 ปีเต็มๆนะครับติดต่อมาได้ทาง Messenger ของทาง Facebook นะครับ ทาง LINE นะครับ LINE เราก็จะมีนะครับ LINE ก็เช่นเดียวกันนะครับ LINE ตอนนี้นะครับ ผมจะมีกลุ่มชื่อว่า ดูดวงกับอาจารย์หนุ่มนะครับ คุณสามารถเข้ามาแอดกันได้ หรือนะครับ หรือ ID Line ของผมนะครับ ID Line ของผมก็ ขึ้นอยู่ตรงนี้ให้คุณได้เห็นเลยนะครับ ID Line AJ นม นะครับ11นี่ขึ้นให้เห็นเลย นะครับคุณก็สามารถเอาไปนะครับเอาไปแทงหวยไม่ได้นะฮะแต่ว่าเอาไป add ไลน์ได้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า add ไลน์กันได้แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เข้ามาคุยกันนะฮะ ดูไลน์นะครับดูในไลน์ก็ดวงละ500 บาทเช่นเดียวกันนะครับราคาเดียวเลยนะครับ500 บาทนะครับ 089-775-6242 089-775-6242 ครับ ช่วงนี้นะครับเรามาตรวจดวงกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา <coughs> เสียเวลานะฮะ มานะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับ0ขอโทษที <laughs> ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิธรรมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิพุทธังมานะมิตัง ธัมมังมานะมิตังสังฆังมานะมิตัง ทิเมสังฆังทิเม ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ พระแม่สรัสวดีพระแม่ลักษมีพระแม่ปารวตี รวมจนถึงพระพิฆเนศพระขันธกุมาร เทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอินทร์พรหมยมยักษ์คุณนาคคนทัน จงมาประดิษฐ์จงมาเปิดตาให้แก่ข้าพเจ้าได้มองเห็นอนาคต ที่จะถึงในใกล้นี้ด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลายจงช่วยเสริมส่งให้คนทั้งหลายที่ดูคลิปนี้จงประสบความสำเร็จ และใครทั้งหลายที่ดูแล้วช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์ขอให้ทุกคนรวยๆสาธุ เอาละครับคุณผู้ชม ผมจะสับไพ่นะครับแล้วมาดูกันซิว่าท่านที่เกิดในวันต่างๆนั้น ดวงท่านจะเป็นอย่างไร มา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ว้าวนะครับสุดยอดเลย คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ นี่เลยนะครับ3ถ้วยนะครับโอ้โหไพ่3ถ้วยนี้ลักษณะเป็นยังไงครับ ลักษณะก็จะเป็นคน3คนชูถ้วยขึ้นมานะครับ บ่งบอกถึงเรื่องอะไรครับบ่งบอกถึงเรื่องของ ความสำเร็จนะครับความยิ่งใหญ่ในด้านการงานของคุณเองนะครับช่วงนี้ คุณอาจจะเหนื่อยในการทำงานแต่ความเหนื่อยของคุณถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับเพราะว่า ความสำเร็จกำลังรออยู่สิ่งดีๆกำลังมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในช่วงนี้ขอแสดงความยินดีด้วยในเรื่องของการงานของคุณเองนะครับ ส่วนเรื่องของความรัก ส่วนเรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้จะมีการใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้การเงินหมุนคล่องตัวคล่องมือนะครับ ไม่ติดไม่ขัดสามารถที่จะ จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายนะครับ แต่ก็ต้องวางแผนในการใช้เงินอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่วางแผนเลยคุณจะไม่มีเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูในเรื่องความรักครับความรักถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยให้ระวัง ในเรื่องของมือที่3นะครับ หรือคุณจะได้พบคนใหม่ อาจจะถูกใจกับแฟนคุณก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะครับไม่ใช่ตัวจริง อาจจะเป็นตัวสำรองนะครับอาจจะเป็นคนที่เรา ไม่ค่อยรู้สึกดีกับเขาสักเท่าไหร่นะครับ นะ หรืออาจจะรู้สึกดีมากแต่ว่า บางทีก็ทำให้เราหวั่นไหวไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคนโสดครับคุณจะได้พบคนที่ถูกใจ นะครับแต่แน่นอนต้องระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้ว นะครับ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้ามีโอกาสนะครับให้ไปหา ไปกราบไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือ นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือ รัชกาลที่5เพื่อไปขอพรขอโชคขอลาภ ไม่แน่ วันอาทิตย์นี้วันที่1เนี่ยอาจจะได้โชคได้ลาภมาก็ได้นะครับให้รีบไปทำนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ ดวงของคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับ ได้ไพ่6เหรียญ6เหรียญนะครับเป็นลักษณะก็คือ มีคนหนึ่งคนนะครับมีเหรียญอยู่รอบตัวเลย นะครับเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะครับมีเหรียญเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะ หมายถึงอะไรครับ หมายถึง ช่วงนี้นะครับในเรื่องของ การงานนะครับอาจจะมีการ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยคล่องเขาเรียกว่างานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานจะมีการติดขัด นะครับจะมีอุปสรรคพอสมควร นะฮะ ฉะนั้นให้คุณเองเนี่ยนะครับต้อง ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดจากในเรื่องของการงาน เช่น การนินทาการว่าร้าย นะครับหรือ การที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นนะครับ มีเขาเรียกว่าชื่อเสียงที่ด่างพร้อยนะมีการนินทามีการว่าร้ายอาจจะมีปากมีเสียงกันได้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เรื่องการเงิน ช่วงนี้จะมีการใช้จ่าย นะครับได้มาก็จ่ายไป จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายจ่ายเยอะมากไม่รู้จ่ายอะไรนักหนานะครับอาจจะไปช่วงปลายเดือนก็อาจจะจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าอะไร ยังไงยังไงก็ขอให้เก็บไว้บ้างนะครับ ส่วนเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของความรัก นะครับในช่วงนี้ ใน <coughs> เรื่องความรัก ไม่ค่อยโดดเด่นครับในเรื่องความรักก็ธรรมดาพื้นๆนะครับ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องระมัดระวังอารมณ์ ซึ่งกันและกันอาจจะมีการบ่นอาจจะมีการมีปากมีเสียงกันบ้างแต่มันแค่เล็กๆน้อยๆไง มันแค่เล็กๆน้อยๆ ถ้าเป็นคนโสดนะครับ ช่วงนี้ต้องเตือนนิดนึงว่า อย่าเป็นเจ้าบุญทุ่มนะนี่พูดถึงคนโสด นะครับเจอใครฉันก็จะทุ่มเททั้งกายทั้งใจนะครับทั้งเงินนะเดี๋ยวคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ รักกันต้องรักที่ใจ นะครับอย่ารักกันที่เงินทอง นะครับ อ่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะครับถ้า จะแก้เคล็ดนะฮะให้ไปไหว้ นะครับ พระแม่ศรีอุมาเทวี นะครับ พระแม่ศรีอุมาเทวี นะครับ พระแม่ศรีอุมาเทวีนั่นคือใครนะครับ พระแม่ศรีอุมาเทวีเป็น เขาเรียกว่าเป็นเทพ นารี นะครับเป็นเทพเป็นพระมเหสีของพระศิวะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะไป ไหว้ไปกราบท่านได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเกิดโชคลาภขึ้นมานะครับหรือ นะครับถ้าเกิดเราหาพระแม่ศรีอุมาไม่เจอ อย่างน้อยๆนะครับเราก็ไปไหว้เทพที่เป็นผู้หญิง นะครับ ที่ขี่หลังเสือ นะครับถ้าเป็นทางเหนือก็เป็นพระแม่จามเทวีก็ได้นะครับแต่จริงพระแม่ศรีอุมานั้นหาไม่ยากนะครับ นั่นเอง เอาละครับ เรามาดูนิดนึงท่านที่เกิดวัน อังคาร สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรลุ้นครับลุ้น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  มาแล้ว นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ครับ คุณจะมีโชคลาภนะครับจากแดนไกลแน่นะครับ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงอะไรครับ การงานของคุณไม่มั่นคงเลยในช่วงนี้ นะครับยังหาความลงตัวยังไม่ได้ นะครับบางครั้ง ที่เรา ทุ่มเทงานลงไปหรือทำงานลงไปในใจเราในช่วงนี้ มันรู้สึกว่างานนี้มัน นะครับการงานของคุณมันยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูไว้บ้างนะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะช่วงนี้ นะถ้าดูงานสำรองหรือว่ามีงานอะไรที่เราทำพาร์ทไทม์สำรองไว้บ้างก็จะดี นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะ มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบ้างนะครับต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนเรื่องของการเงินครับคุณจะได้โชคลาภ จากทางไกล นะครับ สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะซื้อหวยคุณก็ต้องไปซื้อไกลๆบ้านคุณ นะครับอย่างคุณอยู่บางนาเงี้ย หรือคุณอยู่จรัญเงี้ย คุณก็ไปซื้อนู่นเลยนครปฐมเชียงใหม่โคราช อ่ะยิ่งไกลยิ่งดีไง นะครับ หรือนะครับจะมีข่าวดี นะในเรื่องของการเงินเข้ามาหาคุณ นะเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภนะครับ เรื่องความรักครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า ความระแวง แก่กัน มักจะทำให้เราไม่มีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณช่วงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าความรักของคุณในช่วงนี้กำลังสุดยอดเลย กำลังดีเลย นะครับแต่บางครั้งบางทีมันจะเสียเพราะคำพูดของคุณเอง ส่วนคนที่เป็นโสดเขาบอกว่าความสัมพันธ์กำลัง พัฒนาเป็นทางที่ดีขึ้น อย่าพูดอะไรที่มันไม่ดี อย่าพูดอะไรที่เป็นการหักหาน้ำใจกันครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารนะครับแก้เคล็ดด้วยการนะฮะไปทำบุญปล่อยปลา นะครับไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะครับก็จะเป็นการดีที่สุดเลยครับ ท่านที่เกิดวัน เรามาดูกันนิดหนึ่งพุธนะฮะกลางวันครับ วันพุธกลางวันได้ไพ่8เหรียญ โอ้สุดยอด นะครับ ไพ่8เหรียญนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย การงานของคุณเองนะครับดูลักษณะไพ่8เหรียญซะก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะ การงานของคุณเองในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นการงานที่ รัดตัวมากไปไหนมาไหน เรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย นะครับช่วงนี้งานกำลังดี นะครับทำงานงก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 ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะครับก้นเป็นสว่านเนี่ย อะไรประมาณนี้ คืองานเยอะมากนะครับ ช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการงานส่วนการเงินนั้นก็บอกว่า คุณขยันเท่าไหร่คุณก็ได้เงินเท่านั้น นะครับยิ่งคุณขยันมากการเงินก็ยิ่งเข้ามาเยอะ การเงินก็ยิ่งดี นะครับเก็บไว้บ้างก็แล้วกันนะครับและดูแลสุขภาพด้วยเพราะมีโอกาสจะเจ็บป่วยในสัปดาห์นี้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ในเรื่องของความรักทางด้านครอบครัวนะครับต้องบอกว่าคุณอย่าทำงานจนลืมครอบครัว อย่าทำงานจนเหนื่อยเขาเรียกว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวไม่มีจะมีปัญหาตามมาทีหลัง ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่หรือคนที่ยังโสด อย่าเพิ่งหาแล้วกันเพราะว่าบางทีความรัก สิ่งที่คุณเจอมันยังไม่ใช่คู่ของคุณนะครับหรือมันจะเป็นความรักแบบเพื่อนเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับให้ไปไหว้พระสังฆจายนะครับให้ไปไหว้พระสังฆจาย ไปบูชาไปปิดทองพระสังฆจาย นะครับจะทำให้เกิดสิริมงคลกับชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ว้าว The Magician นะครับไพ่แห่งการหยั่งรู้ ไพ่แห่งการหยั่งรู้นะครับ The Magician ไพ่ใบนี้นั้นบ่งบอกถึงอะไรครับ เห็นไหมฮะมือข้างหนึ่งของผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อแดงนะครับ ชี้ขึ้นข้างบน และ มืออีกข้างหนึ่งชี้ลงข้างล่างตรงโต๊ะข้างหน้าจะมีทั้งเหรียญทั้งถ้วยทั้งไม้เท้าทั้งดาบ นะครับ แล้วก็ข้างบนหัวจะมีเลข8เขาเรียกเครื่องหมาย Infinity หมายถึงเรื่องอะไรครับ ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ก็คือหมอดูเอาง่ายๆนะครับสัปดาห์นี้ นะครับคุณจะได้รับ สิ่งที่ดีจากสวรรค์ การงานของคุณในช่วงนี้คุณสามารถควบคุมได้ จะดีหรือร้าย จะได้หรือเสีย ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเอง เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสจะต้อง มั่นใจเวลาที่คุณจะทำอะไรลงไป นะครับโชคลาภและการเงินอยู่ในกำมือของคุณ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนั้นสามารถ ควบคุมมันได้หรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องราว ที่ เป็นของคนวันพฤหัสส่วนเรื่องของการเงินครับ ต้องบอกแล้วว่าดีนะครับช่วงนี้การเงินเนี่ย full option เลยคือเข้ามาเยอะยิ่งคุณทำเยอะการเงินก็ยิ่งเยอะนะครับแล้วเยอะมากยิ่งขึ้นเพราะมีสวรรค์คอยช่วยนะครับงั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการสวดมนต์ไหว้พระ และที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องความรักในช่วงนี้โอ้ดีมากๆเลย นะครับ ดูแลคนที่คุณรักให้ดีๆ แล้วในช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้รับข่าวดีในไม่ช้าในเรื่องความรัก สำหรับคนที่เป็นโสดนะครับคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจแน่นะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์หรือการเสริมดวงเสริมชะตานั้น คนวันพฤหัสนะครับ ต้องไหว้นะฮะปีนี้นะช่วงนี้ พระนารายณ์ หรือไม่ก็พระพรหม นะครับจะทำให้คุณมี เขาเรียกว่ามีดวงที่ดีขึ้น มีการเงินที่แข็งแรงขึ้นนะครับและจะทำให้ชีวิตของคุณ ประสบกับความสำเร็จมากขึ้นครับ เรามาดูครับท่านที่เกิดวัน ได้ไพ่ Knight of Cup นะครับ Knight of Cup โอ้โห นะครับในเรื่องของการงานต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณมากเลย นะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้โอ้โห นะครับ คุณจะได้โชคลาภ นะครับจากผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ของคุณ นะครับงั้นปีนี้สัปดาห์นี้หากินกับคนแก่ นะครับหรือถ้าเราแก่แล้วก็หากินกับเด็กๆนะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินเนี่ย ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง direct sale วันศุกร์นะครับให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ health care อะไรพวกนี้เพราะว่า ดวงคุณมันเหมาะกับเรื่องพวกนี้แล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของหัวหน้า แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ งั้นช่วงนี้ขอให้พูดดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วโชคลาภมาไม่อั้น เรื่องความรักครับคุณอาจจะได้เจอกับคนที่ เข้ามาชอบคุณเข้ามาพัวพันคุณซึ่งเป็นคนต่างวัยนะครับต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของคนโสดเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับช่วงนี้ความรักของคุณเหนื่อยหน่าย เหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะมีปัญหากันบ่อยๆขี้บ่นขี้รำคาญกัน นะครับซึ่งตรงนี้อยากจะบอกว่า ก็ปล่อยๆไปบ้างถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปใส่ใจอะไรมากมายเพราะว่า ก็บ่นเสร็จมันก็จบไปเท่านั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ การเสริมดวงของคนวันศุกร์ครับนะฮะ การเสริมดวงของคนวันศุกร์ ให้นะครับเขาบอกว่า ให้ไปทำบุญกับสัตว์ใหญ่ อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับหรือ ไป ปล่อยปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะแต่ไม่ต้องถึงไปปล่อยปลาฉลามอะไรเงี้ยไม่ต้องนะฮะเอาแค่ปลาตัวใหญ่ๆก็พอ นะครับ ท่านใดที่เกิด วันเสาร์ครับ นี่คือไพ่ของท่านที่เกิดวันเสาร์ ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบลักษณะที่จะพิเศษก็คือ เป็นไพ่ที่มีผู้หญิงถูกตรึงอยู่กับหลัก นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนตรึงด้วยดาบ โดนตรึงด้วย เขาเรียกว่า พันธนาการ เพราะงั้นเนี่ยในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพจะไม่ค่อยดีเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ หลัง เรื่องของกระดูกนะครับ เพราะงั้นต้องดูแลสุขภาพให้มากๆนะครับ ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆเพราะจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการทำงานของคุณเองในช่วงนี้ ปัญหารายรอบตัวเลยนะครับแต่นะครับ ก็สามารถที่จะ ผ่านมันไปได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ขอให้นะครับ คิด ทุกอย่างเป็นในแง่บวกในแง่ดีทั้งหมด แล้วสิ่งดีๆก็จะกลับคืนมาหาคุณเองนะครับ ถ้าคิดทุกอย่างเป็นอุปสรรคเขาบอกว่าใจ ของคุณเป็นใหญ่ การเงินของคุณเองในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าน้อยมากนะครับเงินเข้ามาเนี่ย เรียกว่าไม่พอเลย เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้อง รู้จักจัดสรรในการใช้เงินใช้ทองให้ดีๆ นะครับ ส่วนความรักนะครับในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า ความรักเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะคิดมากคิดเยอะ นะครับ จนบางทีเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพขึ้นได้ เพราะงั้นอย่าเครียดครับนะทุกอย่างมีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้ม นะครับ ส่วนเรื่องของคนโสดนะครับช่วงนี้เรื่องของเนื้อคู่ตัดไปก่อนเลยนะครับยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้เจออะไรใครนะครับทำงานไปก่อนเนาะ นะครับวิธีการแก้ไขเขาบอกว่า ให้ ไหว้พระภูมิเจ้าที่ นะครับ ให้ท่านปัดเป่าเรื่องร้ายๆไปจากเรา แล้วก็ จะทำให้ชีวิตหรือปัญหาทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีหรือบางทีก็ไม่เกิดเลยนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ ไพ่ใบนี้ออกทุกสัปดาห์เลยนะ สี่ถ้วยครับแต่อยู่พุธกลางคืนแล้วนะครับความหวัง นะครับความหวังของคุณ ในเรื่องของการงานต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับ งานของคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ มักจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น บางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเราไปมองหรือไปไขว่คว้าหรืออยากบางคนบอกว่าอยากจะสมัครงานใหม่ได้ไหมอะไรยังไงอย่าพึ่งเลยดีกว่าครับเขาบอกทำที่อยู่ตรงหน้าให้ดีซะก่อน นะฮะทำที่อยู่ตรงหน้าให้ดีซะก่อน นะครับ ถ้าเกิดเราทำที่อยู่ตรงหน้าดีแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างก็จะดีเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำที่อยู่ข้างหน้าให้มันดีทุกอย่างก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับไพ่สี่ถ้วยนั้นมันบ่งบอกถึงความหวังนะครับแล้วก็มีคนที่รักคุณมีดาวอุปถัมภ์ นะครับบางทีบางครั้งคุณอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะฮะในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เงินทองนะครับ ก็อาจจะยังไม่คล่องมือมากนักนะครับแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไร ในเรื่องของการใช้จ่าย ส่วนในเรื่องของความรัก ในเกณฑ์ชะตาช่วงนี้ คนโสดเขาบอกว่าให้สังเกตคนใกล้ๆตัวบ้าง นะครับบางทีเราไปมองหาคนที่ perfect คนที่ดี บางทีมันไม่เจอนะครับฉะนั้นแล้ว เนื้อคู่คุณอยู่ใกล้ๆตัวคุณเองนั่นแหละส่วนเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า บางคนออกไปหาเศษหาเลยนอกบ้านหรือบางทีบางคนมีกิ๊กตามลงตามไลน์อะไรเงี้ย ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับดีไม่ดีเนี่ยมันทำให้ครอบครัวของคุณ มักจะประสบปัญหาได้อยู่เรื่อยๆนะครับอ้าวฝากเอาไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับ สัปดาห์นี้นะครับ นะฮะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ สิ้นเดือนนะครับแล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่ ผมอยากจะฝากแง่คิดไว้ที่ว่า ขอให้ทุกคนนะครับมีสติ ในการใช้เงิน นะครับ คลิปนี้ออกมาเขาเรียกว่าเงินต้องออกกันหมดแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องมีสติให้มาก นะครับ ต้องมีสติให้มาก ส่วนวันนี้ผมอาจารย์หนุ่มต้องลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะลา ทิ้งท้ายด้วยคำถามครับ สัปดาห์ที่แล้ว วันอะไรหายไป นะครับในคลิปดวงประจำสัปดาห์เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ย มันมีวันหายไป นะครับ ตอบมาเลยนะครับ ผมจะ ถ้าตอบมาหลายคนผมก็จะแรนดอมผู้โชคดี นะครับแล้วก็ มอบรางวัลให้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับส่วนสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณนะครับหลายท่านที่ติดตามมานะครับและต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่า มันเป็นความผิดของผมที่ผมไม่ได้เช็คเองด้วยนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขท่านครับสวัสดีครับ